สวัสดีค่ะ เกรซเองค่ะ เพื่อนๆ คงจะรู้จักเครื่อง ageLOC Me กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่ไม่ทราบต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันเป็น Beauty Gadget ที่ล้ำมากๆของ Nu Skin เกรซใช้เองมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ชอบที่ ageLOC Me เป็นเครื่องจ่ายครีมเฉพาะบุคคลที่สะดวก ไม่ต้องให้เรามานั่งจำเองเลยค่ะว่าใช้อะไรไปแล้วบ้าง ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าที่เกรซติดใจมากเนี่ยก็คือสูตรครีมที่เราสามารถดีไซน์ให้เข้ากับกิจวัตรของเราได้เลย ถ้าเจออากาศเย็นๆ หรืออากาศหนาวๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มมอยส์เจอไรเซอร์ได้ค่ะ แค่เข้าแอป ageLOC Me C นะคะ แล้วก็ตอบคำถาม แค่เนี้ยทรีทเมนต์ชุดใหม่ก็จะถูกจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยละค่ะ นี่เลยขออวดหน่อยค่ะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย วิธีการเปลี่ยนนะคะก็ง่ายๆค่ะ ใส่ day cream ลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ night cream ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเซรั่มที่เราประกอบเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ เพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้ทรีทเมนท์ที่สดใหม่ พร้อมบำรุงผิวได้ทันทีเลยค่ะ เรื่องครีมบำรุงต้องยกให้ ageLOC Me เครื่องนี้เอาอยู่ เกรซมีแล้ว แล้วคุณล่ะ มีหรือยัง